ขายครับขายเสนอราคามา
เฮ้ยเฮ้ยทำไรนะเฮ้ย
โอ้รีวิวรถราคาทิมเลยบ่นี่
โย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 ไม่ใช่ช่องกูได้
อะไรตามภาพ
เนี่ยเอามาดูหน่อย
อืม เบรกหน้ายังไม่มีเลยโอ้เบาะจะไหนได้ ท่อก็ยังเป็น กระป๋องสี
ขายอยู่แล้วนะครับ
เออ ล้อก็รถทองนะ เบาะไม่มีเบรกไม่มี ขาดอยู่สองอย่าง
เอาละครับเอาละ
<laughs> เสนอราคามาครับ
เอาละครับ
ขายขาย
เอาครับอย่างไรครับนี่วันนี้จะมาไล่นะครับ
ไล่ใส่น้ำมัน
นี่นะครับมาดูดูอลูมิเนียมใช่ไหมครับนี่
ครับ
นี่นะก็เป็นทางก้นมันใช่ไหม
แง่หรือเปล่า
นี่ก็เพิ่งทำเสร็จครับ
โอ้โหเบิกได้พี่ดอกเลย หลังจากมองนี้มันหักไปมือนะกับ เกือบทิ่มแค้วแล้ว เออ ไฟท่อก็ยังไม่มีนะคันนี้โอ้ตะแกรงเยอะแต่อย่าแก้มันจะทั้งใส่หน้าใช่หรือเปล่า
โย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  โอ้
เป๊ะ
แห้งนะ
โอ้โห
อ่าอย่างไรครับนี่
สุบสองที
โยโย่นางเจ้าของมึงเฮ้ย อ่ะประมาจารย์ห้างด้วยเนี่ยประมาณไหนครับนี่
เครื่องฟ้าเลยพี่น้อง
อันนี้อันนี้ไม่ใช่หนึ่งลิตรใช่ครับนี่
ครับ
ประมาณกี่ลิตรวะไม่ถึงลิตรนะครับ
อืม
ถ้าลิตรหนึ่งใส่เท่าไหร่ครับ
เต็มฝา
ฮะ
เต็มฝาเลยพี่น้อง
ลิตรหนึ่งใช่ไหมครับใส่หนึ่งฝานี้
เออ
อันนี้ใส่ครึ่งฝาครับประมาณนี้
ไม่ถึงเลยพี่น้องไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งนะครับดู แล้วก็สลาวมาเนี่ย
อืม
เติมเสร็จก็จะเอาไปเทสนะครับ
ครับ
นี่โอเพนมีเปิด
<laughs> ลืมเปิดฝาอยู่นี่
โอ้ย
โจกโอ้ย
น้ำต้อง ไม่ต้องเติมลายนะครับนี่แล้วก็จะมาเทสดู
ไรเบา
ถ้าโครงหักก็ เยอะๆ ติดว่า อืม ไม่ได้ถึงมือตั้งต้นอยู่ อ้าว
นี่นี่ โอ้การระดับก็ได้
เป็นไงครับเดี๋ยวจะเอาไปลองทางใช่ไหมครับนี่
เออ
ไปเลยครับไปเดี๋ยว
เอา
เอามึงติดเหรอ ซื้อเขาให้หู ง่ายเรียบร้อยมึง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  ถึงนอกแล้ว เหมือนเอามาเป็นอันนี้เหรอ
ติด
ยังพี่นะ อ่าอะไรอย่างไรครับนี่
โอ้ยเข็มนั่นนะ
ฮะ น้ำมันท่วมใช่ไหมครับนี่
ไอ้ติดสมอลีเลยพอเทศจะน้อยไม่ได้เทศ
เข็มมันนั้นนะฮะ แปลด
<laughs>
โอ้สังต้นไปนะครับนี่
อยู่บ้านในเมื่อบ้านล่ะ
โอ้โหโหย ต้นไม่อยู่เสือ เครื่องน็อกนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าครับมามามาดูมาดู แค่นี้แปลดเฉยๆใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวจะตัดไปตอนขี่ได้เลยใช่ไหมนี่โอ้โหก็ได้ได้เรื่องได้ลาอีกแล้วนะครับ
ครับ
จะขี่ก็เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับ ไป
อืม วันนี้คาดว่าจะไม่ได้ขับเลยครับชม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ อย่างไรครับดู
โอ้ยน้ำมันรั่ว
เห็นไหมครับ
เออโห
เรียบร้อย
เนี่ยก็ปอกอยู่
เป็นไรครับนี่
พังแล้ว
เข็ม น่าจะลื่นใช่ไหมครับนี่
ครับ
น่าจะต้องได้ล้างคาบูล้างอะไรครับโอ้แต่ไม่มีเวลาแล้วครับนี่
ครับ ครับ
ก็อย่างนะครับคลิปนี้
ขอจบลงเพียงเท่านี้
โอ้โหไม่ได้ขี่อีกแล้ว
อืม
ต้นคลิปปัดติดใช่ไหมครับ
ต้นคลิปตั้งจวดได้เลย
โอ้ท้ายคลิปปัด
แล้วเลย
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับวันนี้อย่างไรครับนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้
กด subscribe
ไม่ได้ขี่อีกแล้วใช่ไหมครับโอ้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาขี่ให้ดู
ครับ ครับ
ปิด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 หน้าจะคลองด้วย มาเมื่อถ่ายนี่มา เอามาจับรถ
เอา